พี่แอนแม่เลี้ยงค่ะเรื่องนี้แซ่บอีกแล้ว
แซ่บค่ะเสิร์ฟความแซ่บ
สูตรความแซ่บตลอด
ความ strong แล้วก็เอ่อเข้มข้นแล้วก็ฟาดฟันกันแบบสุดเดชเลยค่ะ
ค่ะ มีลูกสาวสองคนสุดสวยเป็นไงบ้างคะพี่แอน
ลูกสาวสุดสวยสองคน ก็ เลี้ยงไม่ง่ายเลยค่ะ <laughs> เลี้ยงยากกันไปคนละแบบค่ะพร้อมกับว่าแต่ละคนก็จะมีแบบเรื่องราวที่แบบทำให้เราแบบคาดไม่ถึงว่า จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนนี้เขาก็จะแบบซับซ้อนหน่อยมีความซับซ้อนอยู่ในตัวเองอืมเป็นแบบของแท้ฟาดของแท้เข้มข้นสุดๆส่วนคนนี้เขาก็จะเป็น
สายฟาดสายฟาด
เอ่อมีเหตุผล <laughs> จริงเหรอไม่จริงใช่ไหม
อย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็นใน teaser ค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในแม่เลี้ยง
อ้าวตายละ
ทุกอย่างพลิกได้หมดเลยค่ะ
คาดเดาไม่ได้ค่ะแต่รับรองว่าความสนุกนี่ คาดเดาได้นี่
อย่างเรื่องนี้เข็มด้วย
อันนี้พี่เข็ม
ตอนนี้ก็ยัง keep look อยู่
กิฟพี่เข็มคีปอยู่ปะคะ
จ๋าว่า
แซว
ปีนี้ไอ้เรื่องนี้เจอเบอร์ใหญ่สองคนเลยทั้งพี่แอนแล้วก็เข็ม
ค่ะ
เป็นไงบ้างการร่วมงานกัน
ก็โชคดีที่ได้ทำงานกับพี่แอน เพราะว่าพี่แอนก็เนาะนักแสดงคุณภาพมากๆอยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็ได้ทำงานกับน้องๆอะค่ะ เราเหมือนเราเหมือนเราทำงานกันเป็นทีมอะคือส่งอะไรไปส่งหากันเรารับกันเราส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยในฉากเราก็เลยทุกฉากเรียกว่าทุกฉากดีกว่า เรียกว่าเรา happy มาก มีความสุขกับการได้แบบทำการแสดงกับนักแสดงทีมนี้
สำหรับตัวพี่เข็มเองมีอะไรที่มันท้าทายไหมคะสำหรับแบบการฟาดฟันกันในฉากของพี่เข็มพี่แอน
ยัง
ของของของตัวเข็มเองก็มันก็ค่อนข้างหนักกับการที่มันต้องขึ้น
อืม
บางทีอาจจะแบบเบื่ออย่างเงี้ยโหด
ปล่อยพลัง
ใช่ค่อนข้างเยอะแล้วบางส่วนมันก็มีความเป็นแบบดราม่ามีความโรคจิตนิดๆส่วนเข้ากับพี่แอนก็คือแบบเราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะอะเพราะว่าจะมาเทคเพราะบทเราจำบทไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องๆก็คือ
อ่า
เป็นแอนยังจำไม่ได้
สบายอยู่ <laughs> น้องๆสบายอยู่แล้วเพราะน้องๆจำบทได้แล้วก็รับส่งกันได้อย่างที่บอกค่ะมันเวลาเข้าฉากเราก็เลยสนุก
อย่างเวลาเล่น
สนุกซะมากกว่า
อย่างเวลาเล่นกับพี่แอนนะคะเราแบบเรามีความเกรงหรือมีความรู้สึกประหม่าอะไรบ้างไหมคือแบบระดับพี่แอนเลยอะ
เข็มตื่นเต้นแล้วก็เกรงตั้งแต่วันที่อ่านบทที่บ้านอาปิ่นแล้วแต่ว่าพออยู่ในกองเนี่ยพออยู่ในกองเราก็เริ่มเริ่มคุ้นเคยกันเรื่อยๆพี่แอนก็น่ารักอะเอ็นดูน้องแงงน้องแงงน้องแงงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบ๊วๆอะมันก็เลยทำให้เราแบบเราก็เลยคลายความกังวลและคลายความเครียดไปได้
อืมอ่าลูกสาวคนสวยสองคน
ค่ะ
อ่าอุ้มเป็นไงบ้างเห็นบอกในเรื่อง
ก็ในเรื่องคือเจริญรอยตามแม่เลย คือแม่เป็นผู้หญิงเก่งใช่ไหม เขาก็พยายามที่จะแบบเอาแม่เป็นตัวอย่าง แล้วก็คือเป็นพลอยแสงเหมือนเป็นไอดอล คนหนึ่งของเขาเนี่ยแหละ แล้วเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อพลอยแสง รวมทั้งแบบตอนแรกที่เราเข้ามาเหมือนจะแบบเลี้ยงมาด้วยกันเพื่อเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
เลี้ยงมากับมือ
ปรากฏว่า เลี้ยงมากับมือจะให้เป็นเพื่อนโตมาเป็นศัตรู
เป็นศัตรูเฉยเลย
รู้หมดเลย
แม่อ้าวอย่า spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได
โอ้ยมันชัดมากเลย ในในใน teaser เหมือนเหมือนเป็นเพื่อนรักกัน
้
อ่า
<laughs> ก็คือนั่นแหละค่ะ มันเป็น character อีกอันหนึ่งที่ที่อุ้มอ่ะมันเป็น character ใหม่สำหรับอุ้มเหมือนกัน ที่แบบเป็นผู้หญิงสู้คน
อ่า
เพื่อความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วลีน่าล่ะคะเรื่องนี้ร้าย
ค่ะ เรื่องนี้ยากมากร้ายมากนะคะ แล้วก็แบบว่าฟาด
ยากยังไงจ๊ะที่บอกว่ายากมาก
ยากมาก เพราะว่ามันต้องใช้พลังข้างในเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ว่าเราจะเจอตัวละครตัวไหน
อืม
เราก็ต้องแบบฟาดกับเขาสู้กับเขาไม่มีตัวละครไหนเลยที่เราอยู่กับเขาแล้วเราแบบเป็นเด็ก
อืม
soft ขนาดนั้นคือไม่มีแม้แต่กับพระเอกพีคเองก็ตาม เราก็ต้องแบบมีความฟาดกับเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือความยากของของตัวละครนี้ค่ะ
อืม
อย่างการร่วมงานกับพี่แอนล่ะคะ
ค่ะ
เกรงไหมอ่ะรุ่นใหญ่เลย
ไม่เกรงพี่แอนน่ารักมากพี่แอนแบบว่าเหมือนเป็นแบบเพื่อนพวกเราเลย
ไม่เกรงเนอะรักใช่
เวลาอยู่ที่กองนี่เหมือนแบบว่า
อ๋อ
<chuckles> เห็นไหม
เหมือนเป็นแบบเพื่อนแก๊งเพื่อนสาวอะไรอย่างงี้
เออจริง เออ
นี่แกงสาวเนียนๆไปค่ะ
จริง
อย่างเนี้ยไป
แม่เลี้ยงเราก็เนียนๆไปไม่มีอะไร แต่ว่าต้องบอกนะว่าโหนี่น้ำตาสั่งได้นะ
<laughs>
คนเนี้ยร้องแบบเล่นปุ๊บบทมานี่น้ำตาสั่งได้เลย เยี่ยมมาก
แล้วพี่แอนล่ะคะทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่เป็นไงบ้างพี่แอนเราแบบว่ามีทายตะขาบอะไรให้น้องบ้างไหมคะ
อุ้ยไม่มีค่ะ <laughs> คือคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นโอกาสของเรานะ เพราะว่าการได้ทำงานกับกับนักแสดงรุ่นใหม่ทีมงาน หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นการผสมผสานที่ดีในเรื่องของคือมันเราได้แชร์กันนะคะ แชร์ประสบการณ์กันแบบน้องลีน่าเขาก็จะทำการบ้านมาว่าอ่านบทแล้วเนี่ยเขาคิดมาแบบนี้นะเออมันมันเป็นแบบนี้ไหมเหมือนที่คิดอะไรเงี้ยเราคิดมาแบบนี้ผู้กำกับคิดมาอีกอย่างนึงแล้วเราก็แบบพอพอพอได้มาเล่นมาเล่นด้วยกันมันก็สนุกอ่ะเพราะว่าเหมือนแบบได้ได้แชร์ไอเดียเพราะแต่ละคนอ่านไปแต่ละคนก็จะตีความไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วแล้วพอเรื่องนี้คือแต่ละคนก็คือมันเป็น character ของมนุษย์อะเนอะของของคนจริงแบบอย่างตัวพลอยแสงที่แอนได้รับเนี่ยมันก็หนึ่งคือเราเป็นแม่เลี้ยงด้วยแล้วการที่เราเลี้ยงเลี้ยงลูกมาแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังของสามีมีอะไรบ้างคือมันก็จะซับซ้อนแล้วมันก็เป็นดราม่าเป็นครอบครัวซึ่งแอนว่าสนุกค่ะอันนี้แล้วแบบคนดูดูก็จะรู้สึกว่าแบบเออมัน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 ไปกับเรื่องราวกับพวกเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกค่ะว่า ที วี ซี นี่เขาแบบอย่าไว้ใจไว้ใจไม่ได้ ที วี ซี ก็ชอบมีอะไรที่มันตาย
หักมุมอย่างเงี้ยเหรอคะ
หัก
spoil
teaser ที่เห็นอาจจะแบบไม่เป็นแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ต้องติดตาม
ก็เลย ฝากไว้ด้วยค่ะพวกเราก็ทำงานกันเต็มที่นะคะ
พูดถึงพีคหน่อยวันนี้พระเอกไม่มาเนาะอุ้มการทำงานกับพีคเป็นไง
โอ้
ใช่
บ้างคะเคมีเป็นไงบ้าง
โหยคืออุ้มอะเจอกับพีคตอนตอนจุฑาเทพเนอะอันนี้ก็เหมือนเราเราแบบได้ทำงานกันแบบจริงๆก่อนหน้านี้ก็เจอกันในเรื่องอื่นๆบ้างเลยอะเราเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเนอะแล้วก็
ใช่
คือเขาเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวในแก๊งสาวๆของพวกเรา
แก๊งเราสาว
<laughs> เขาก็จะน่าเอ็นดู คือเขาก็เหมือนแบบพยายามเข้ากับทุกคน เราก็แบบพยายามรู้ให้ลูกเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นคนเดียวนะ เธอเข้ากับพวกเราได้อะไรเงี้ย ก็เป็นแก๊งเดียวกัน
เออสงสารเนาะในบรรยากาศกองอ่ะเรานั่งรวมตัวกันเป็นแก๊งผู้หญิงอ่ะแล้วเขาเป็นผู้ชายแบบนั่งสงสาร
เออแต่เขาเข้ากับพวกเราได้ดีค่ะ
<laughs>
พีคน่ารักมาก เป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วแบบเออสนุก
อ่าโอเคใกล้จะได้ดูแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากพี่แอนฝากก็ได้ใครก็ได้ค่ะเป็นตัวแทน
โอ
พี่แอนเล้ย
ฝาก
นางเอกเลย
ค่ะ
แน่เลยค่ะ
เออค่ะก็ก็ฝากละครแม่เลี้ยงด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกแล้วก็เข้มข้นนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าเราแบบก็เต็มที่กันทุกคนเนาะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่
ขอบคุณ
อิ
ะ
ค่ะ
นเสิร์ตหน่อยนะคะ